สวัสดีค่ะมาเกี่ยวข้าวกับป้าแอมเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวหน้าป้าแอมเนาะจ้ะเนาะ ป้าแอมกันแดด สองใบหมวกสองใบ <laughs> สองใบยังเอามาอยู่พี่น้องเอ้ยหากเห็นหากเห็นอันห่ม เมื่อวานนี้เบิดมือเกือบตาย มื้อนี้ไข่แน่มื้อนี้ไข่แน่ เอิ้นผู้บ่าวเกี่ยวข้าวน้ำแน่
เกี่ยวข้าวเส้นเลยค่ะ
มื้อนี้คือสิแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาให้มันแล้วมื้อนี้
แถวๆนี้ค่ะ
<laughs>
มาเกี่ยวซอยหน่อยค่ะ
ตระกูลนี้มีแต่หลานสาว
เกี่ยวข้าวหน้าป้าแอมเด้อจ้ามื้อนี้เด้อจ้าเด้อ นี่มื้อนี้ได้ ญาติญาติมาช่วย คนนี้ก็นั่งไม่ลุกเลยนะคะ <laughs> ล้มทับสันแล้วนะคะคนนี้นะคะ
ปากออกแล้ว
<laughs>
จากจากต้อง
ผู้สาวกะกนเงี้ยนเงี้ยนตกสะดุบได้คุณนะ <laughs>
โอ้ยจากดากผู้สาวโลด
ผู้สาวเก่งเด้อแถวนี้เด้อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เป็นเด้อ บ่แม่นสาวซื่อๆเด้อ ข้าวล่มพี่น้องข้าวล่ม ป้าแอมก็สิขึ้นก่อนพี่น้องไปหาหน่อไม้มาแกงก่อนขึ้นจะกินแกงหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปแกงเที่ยงก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาหาหน่อไม้กับป้าแอมพี่นะงามงามหน่อไม้ก็ดีหน่อไม้ปลายฝนเนาะมันก็บ่อยากมีหน่อปานใดแต่ว่าแหนงมันอ่อนๆมีหน่อนางดินอยู่จ้ะพอได้กิน พอได้แกงอยู่เด้อพี่น้องนี่หลายอยู่ จักสองสามกอคือสิพอกิน นี่ตันงามๆอ่อนๆพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็อยู่หัวนาป้าแอมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้ยายปอกพี่น้องเอ้ยให้ยายปอกหน่อไม้ให้ป้าแอมก็สิไปทุบนำ ไปเอาฟืนมาดังไฟต้มหน่อไม้ก่อนบัดนี้
ใส่ของปลาสิเหาะ มันก็อยู่แล้วมันมีน้ำ อยู่ตัวเดียวกัน ก็คืออยู่นี่ จมเลยก็เสียเสียไม่ กินมะขามครับ ใส่ผักขะแยง สีตอนปลาเข็ง อืม
แล้วมาหอด
มุมกินข้าวเที่ยง
ทำไมพี่แบมเนี่ย
แม่นที่จังอันนี้นะจัก
ไหนน้องพีพี่แบมโกหกทำไม
เจ้าฮา เพื่อนอย่างก็เลยเพื่อนทง ไหนพริกไอ้พริกที่เธอจะจีนะ
ที่บ่อันนี้นะ
ว่าสั่น
จีโร่นั่นแหละ
ว่าสั่นได้อันนั้นนะ
อืมปลาเขา แม่จังพี่เอ้ย
โอ้สมาเป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บ่ทันละใส่หยังก็รู้จักว่าสิแซ่บแล้วเด้อนี่ <laughs> หรือเป็นนำคิดอยากวะเนาะ อืมน่าอร่อยมากมะอื้อนี่ต้มพร้อมกับหน่อไม้แหน่แล้วเด้อพี่น้องมันสุกแล้วมะอื้อ
เขียวแบบเขียวอึมลืมเลย
เออจักหน่อยนี่อั่นข้าวเบื่อสุกแม่ก็เอาลงโลดได้กินแบบเขียวๆมันแซ่บ
อะไรกูมู
<laughs>
บ่อ๋อลงเลยไอ้ที่อยู่เบื้องหลังเลย
เขาเขาถามผู้เกี่ยว
เอ๊ะบางทีในนี้นะ
เฮ้อ เออเฮ้อแม่นหยัง
ทีเดียวเฮา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินข้าวกับป้าแอมเด้อบัดนี้
โอ้ยมา
อาหารสำเร็จแล้ว
น้องพี่ไม่มากินปลาเหรอ อุ้ยมีงูนำ มีงูนำ
งูใหญ่บ่
เออ
งูพี่สั่งตัว พี่เอาขึ้นมาพี่ละปล่อยงูนะ มันกะแห่แล้วเสียงปลาไปได้แล้วปลามันปล่อยกับงูนะออกไล่
ยามลียามแลงพี่น้องเอ้ย
ออกเลยงูนะ
บ่ เราดูอย่างนี้ งูไง
มีปลาดุกน้อยปลาค่อปลาเข็ง มีบักหอยเนาะ ป้าแอมก็สิเอามาปล่อยลงท่ออยู่บะอยู่เทิงเรือนเนาะอยู่เรือน <laughs> มันตัวน้อยเลี้ยงมันใหญ่ซะก่อนจั่งกิน <laughs>
กุ้งตัวใหญ่เนาะ
นี่แหละป้าจะไปสอนนะ
เกลือปลาซะก่อนจั่งเมือพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ให้อาหารปลาซะก่อน ปลาอยู่หนองสระในเถียงเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลาย
ว้าว
ป้าแอมก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมป้าแอมเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งให้ป้าแอมแหน่เด้อเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ กะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า สวัสดีค่ะ